และมาถึงเรื่องนี้นะคะจริงๆเมื่อวานนี้พูดถึงกันตลอดทั้งวันเลยเรื่องไอเดียของคุณทักษิณ
อืม
เสนออย่างนี้ดีไหมคิดในใจแต่ยังไม่ได้ทำ
เออ
ซื้อหนี้ประชาชนกันไปเลยแล้วให้ประชาชนมาผ่อนทีหลังไม่ต้องจ่ายเต็มทยอยผ่อนคำถามสำคัญคือทำได้ไหมนะคะเดี๋ยววันนี้รอฟังพี่เอกวิเคราะห์แต่ว่ามีนักข่าวหยิบยกประเด็นนี้ไปถามรองนายกพิชัยเจ้ากระทรวงการคลังคุณพิชัยบอกว่าผมคิดมาหมดแล้วมีอยู่
ครับ อ่า อ่า อ่า
2-3 แผนแล้วจริงๆเนี่ยโมเดลเนี้ยมันมีเหมือนกันนะที่เคยใช้แก้วิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี 40 มาแล้วซึ่งก็มีการหารือกับสมาคมธนาคารไทยด้วยนะคะเรื่องนี้คุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังได้เล่าถึงแนวคิดของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกให้ซื้อหนี้ประชาชนจากธนาคารและล้างประวัติเลยล้างเครดิตบูโรให้หมดบริสุทธิ์ผุดผ่องกันหมด
ครับ ครับ
นะคะโดยขอความร่วมมือจากเอกชนให้มาช่วยเพราะว่าถ้าไปเอาเงินหลวงเงินรัฐเนี่ยคุณทักษิณบอกว่ารัฐเป็นหนี้เยอะแล้ว
อืม
เรื่องนี้เนี่ยคุณพิชัยบอกว่าหลักการแก้หนี้มันมีอยู่เยอะปกติมันมี 2-3 วิธีอยู่แล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้อาจจะเจรจายืดหนี้ลดดอกเบี้ยให้เพื่อทำให้อยู่ได้แต่พอทำไปแล้วอ่ะรู้สึกไม่คุ้มเงื่อนไขแบงก์เยอะนะคะแต่สินเชื่อใหม่ต้องปล่อยออกไปเรื่อยๆก็จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดอีกวิธีที่คิดก็คือใช้วิธีคล้ายกับปี 40 ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งอาจต้องแยกบัญชีจำแนกประเภทธนาคารหรือใช้มาตรการส่งเสริมการจัดตั้งกิจการร่วมทุนต้องทำร่วมกับแบงค์ที่เป็นเจ้าหนี้รวมถึงเอกชนบางรายแต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงวิธีคิดและอาจจะต้องใช้เวลาเคลียร์กันอีกแต่อาจจะทำอยู่นอกธนาคารช่วงนี้นะคะท่านรัฐมนตรีบอกว่าท่านคิดมาหมดเรียบร้อยแล้วว่ามีกี่วิธีและจะเริ่มทำอย่างไรก่อนหลังฟังชัดๆจากคุณพิชัยค่ะ
เวลาเกิดปัญหาถ้าเราคิดว่ามันพอจะแก้ได้เนี่ยเราก็จะปรับโครงสร้างหนี้ ที่ท่านเรียกเจรจายืดหนี้ลดดอกเบี้ย ทำให้อยู่ได้อีกวิธีคิดหนึ่งก็คือในกรณีที่มันเยอะแล้วก็เราก็คิดว่าถ้าจะแก้ปัญหาก็คล้ายๆปี 2540 นะครับ แล้วก็ต้องแยกบัญชี good bank bad bank อะไรทำนองนั้นนะถ้าต้องตั้ง คล้ายๆ AMC อย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าครั้งนี้เราทำเราก็ควรจะร่วมงานร่วมกับแบงก์ถูกไหมเพราะแบงก์เป็นเจ้าของหนี้ และอาจจะเอกชนบางคนที่อยากจะบริหาร
เมื่อถามย้ำนะคะว่ามาตรการนี้จะไม่ใช้งบประมาณรัฐแม้แต่บาทเดียวใช่ไหมคุณพิชัยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบเงื่อนไขนะซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ส่วนมาตรการนี้จะใช้กับลูกหนี้ที่มีหนี้เสียหรือ NPL ใช่ไหมคุณพิชัยบอกว่าก็จะครอบคลุมไปถึงคนที่มีหนี้ดีด้วยรวมถึงหนี้บ้านหนี้รถซึ่งของเดิมเนี่ยมีอยู่ประมาณพันล้านนิดๆขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าแนวคิดของคุณทักษิณเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะไปขวางไอเดียแต่จะทำให้เกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ต้องขอไปคุยกันอีกทีทั้งที่ปรึกษาและรัฐมนตรีคุยกันเพื่อหาทางออกส่วนว่าเอกชนจะร่วมด้วยไหมก็ขอดูก่อนนะคะยังพูดอะไรมากไม่ได้อยากให้แนวคิดนี้เป็นจริงอะไรที่ดี ไม่ใช่บุ๋มก็ว่าดีนะคะอะไรที่ดีอยากให้เป็นจริงนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมฮะประเด็นนี้เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะครับหลายคนพยายามที่จะบอกว่าไอแนวคิดนี้คือแนวคิด2540ครับตอนที่เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ฮะ อย่าคิดว่าเอาเรื่อง2540มาใช้ปัจจุบันแล้วจะใช้ได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะผมเนี่ยเป็นคนผ่าน2540มาแล้ว
ค่ะ รอ
ตกงานสดๆเลยฮะ
โอ้โห
ตกงานสดๆและตอนนั้นตกงานเต็มไปหมดครับ ความแตกต่างระหว่างปัจจุบันกับ2540คืออะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมฮะ2540คือหนี้มาจากบริษัทครับ แต่ปัจจุบันหนี้มาจากบุคคลครับมันคนละเรื่องกันฮะ
มันคือหนี้ครัวเรือนใช่ไหม
คือหนี้จากบุคคลกับหนี้จากบริษัทเนี่ยจำนวนเจ้าหนี้กับลูกหนี้ก็แตกต่างกันแล้วฮะ
ค่ะ
จำนวนหนี้ต่อหัวก็แตกต่างกันแล้วครับการจัดการก็ไม่เหมือนกันครับเพราะหนี้บริษัทมันคุยได้ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกครับตอนสมัยปี2540เราก๊อปปี้ฝรั่งมาใช้คำนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจาก Great Depression ที่อเมริกา 1929 จากวิกฤตของอเมริกาแถวๆ1970 แล้วเราเอาวิธีเข้ามาใช้ ตอน 2540 พูดง่ายๆก็คือ haircut นะครับและบริษัทไหนที่ไม่ดีก็ปิดไปแล้วก็เอาของสินทรัพย์เนี่ยขายราคาถูกๆนะครับเป็นก้อนใหญ่ๆคนซื้อก็เป็นต่างชาตินะครับ ใช้ปัจจุบันไม่ได้ครับท่านผู้ชมฮะปัจจุบันหนี้ที่เกิดขึ้นคือหนี้บุคคลผมอธิบายง่ายๆ
ค่ะ
เหมือนในกในขอเราเป็นหนี้กันนะครับมันไม่ใช่บริษัท A บริษัท B บริษัท D เป็นหนี้ใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคนละวิธีครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้นะครับผมคิดว่าวิธีจะเป็นอย่างนี้นี่ผมอนุมานเอาเองนะฮะไม่ได้ไปถามท่านทักษิณนะ
ค่ะ
ครับผมอนุมานเอาเองนะครับคือผมเชื่อว่าวิธีจะเป็นอย่างนี้ครับ ปัจจุบันถ้าท่านผู้ชมตามระบบสถาบันการเงินสถาบันการเงินจะมีการตั้งสำรองหนี้และส่วนใหญ่จะตั้งสำรองเต็ม 100% ถ้าหนี้นั้นไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยมาเกิน6เดือน
ค่ะ
แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าหนี้ที่มีการตั้งสำรอง 100% เราขายได้ครึ่งหนึ่งของราคาหนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ธนาคารจะเอาเงินสำรอง 100% มาบันทึกเป็นกำไรครับ
ค่ะ
ย้ำนะฮะมาบันทึกเป็นกำไร และหนี้ที่ปลดออกไป 50% คนที่เป็นหนี้จะถูกปลดครับ จะถูกปลดครับหลายคนถามเอ้ามันก็ขาดทุนสิเพราะว่าหนี้100คุณขายออกมาซื้อกลับมาได้แค่
ค่ะ
50ถ้ามองในแง่ราคาสินทรัพย์เดิมจะขาดทุนครับแต่มันมีส่วนชดเชยครับ1ธนาคารสำรองไว้แล้ว 100% 2มันจะมีอีกหลายกองทุนครับหลังปี 2540ผมยกตัวอย่างกองทุนหนึ่งชื่อภาษาไทยก็คือกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินซึ่งเป็นส่วนที่แยกออกมาจากแบงก์ชาตินะครับไม่ใช่เป็นส่วนเดียวกับแบงก์ชาตินะครับซึ่งมีเงินต่อปีหลายหมื่นล้านผมจำจำนวนแต่ละปีไม่ได้นะครับและกองทุนนี้ก็มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการแก้หนี้อยู่แล้วแต่คนละแบบกัน
ค่ะ
แปลว่าอะไรสมมติสินทรัพย์ก้อนเดิมนะครับ101เหลือ50เราเอาเงินจากกองทุนฟื้นฟู ผมไม่บอกว่าจะต้องกองทุนนี้นะครับนี่ผมแค่ยกตัวอย่าง บางส่วนไปแก้หนี้นะครับเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เนี่ย จาก50เราก็จะมีเงินมาเพิ่มแล้วและยังไม่พอนะฮะสินทรัพย์ที่มีมูลค่าต่ำลง50เวลาไปขายเช่นขายผ่าน AMC หรือขายเองหรือตั้งสถาบันการเงินตามกฎหมายใหม่ขึ้นมา มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นจาก50ครับสมมติกลายเป็น70จำนวนนี้มันจะมีส่วนขาดทุนที่ลดลงนะครับและทุกคนจะได้รับปลดหนี้ครับนี่คือแนวคิดที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่เหมือน2540ครับ
ค่ะ ค่ะคนละโจทย์กัน
ใช้วิธีเดิมไม่ได้ครับใช้วิธีเดิมมันจะใช้ไม่ได้นะครับถามว่าวิธีนี้ดีไหม
ค่ะ
คิดง่ายฮะ
อ่า
ทำยากครับผมยกตัวอย่างการเริ่มทำตั้งแต่หนี้จาก101เหลือ50 ธนาคารพาณิชย์เป็นเอกชนฮะถ้าผมตอบคำหนึ่งบอกผมไม่ขาย
ค่ะ ค่ะ
คุณจะทำอะไรผมได้ผมเอกชนผมบริษัทจดทะเบียนนะครับหรืออันที่สองเขาเรียกว่าพฤติกรรมเนี้ยมันจะมีพฤติกรรมเขาเรียกว่าจะทำให้พฤติกรรมคนที่
อ่า
เป็นลูกหนี้ผิดวินัยทางการเงินก็คือว่ากลายเป็นว่าคนติดหนี้เยอะๆเนี่ย
ค่ะ
จะหลุดออกมาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องหาการชดเชยเช่น ไม่ใช่แปลว่ามีหนี้แล้วหายไปเลย
เออไม่ใช่ว่าล้างประวัติกันหมดอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มันผ่อนแบบถูกต้องอ่ะ
มีวินัยอ่ะ
มีวินัยเขาบอกเฮ้ยแล้วฉันทำแล้วฉันได้อะไร
เสียความรู้สึก เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นแนวคิดที่ดีและเป็นแนวคิดที่เป็นไปได้ครับผมเชื่อแต่วิธีการจะไม่ใช่แบบ2540ครับใช้วิธีเดียวกันไม่ได้ครับ
ค่ะ
ชมซีรีส์เกาหลีแบบพากย์ไทยฉ่ำๆด้วยนะคะคุ้มสุดๆ ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก